เรื่องของการใส่ใจแล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ก็ขอเป็นส่วนที่ 5 ในการที่จะพัฒนาสนามบินเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากการที่เราเป็นศูนย์อาหารมีความมั่นคงทางอาหารสูงมีความหลากหลายทางอาหารเนี่ยให้กลายเป็น Kitchen of the World หรือครัวโลก ให้สายการบินต่างๆ มาใช้บริการมาสั่งอาหารของเรานะครับขึ้นเครื่องเขาให้ศักยภาพเชฟของเราได้ไปฉายแววในเวทีโลก ระบบการทำงานภายในสนามบินก็เป็นเรื่องสำคัญ เราจะขยายอุตสาหกรรมบำรุงรักษาทำให้ไทยเป็นศูนย์การคล่อมซ่อมบำรุงพาณิชย์และ private jet โดยไม่ต้องบินไปสิงคโปร์อีกต่อไป เราจะต่อยอดระบบขนส่งและคลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิ cold chain นะครับอาหารสดยาวัคซีนอิเล็กทรอนิกส์เครื่องสำอางต่างๆ สามารถกระจายสินค้าไปได้ที่ CLMV ได้อย่างมีประสิทธิภาพ partnership ระหว่าง airline ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบางกอกแอร์เวย์สแอร์เอเชียไทยเวียดเจ็ตต่างๆ เราจะสนับสนุนให้มีการทำ partnership กัน ในการทำเรื่องของการทำงานในเรื่องของการสนามบินเนี่ยเรื่อง human resource ก็เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องการบริหารบุคคล เพราะทุกอย่างมัน stretch หมด 45 ล้านคนกลายเป็น 60 ล้านคน โดยที่ facility ไม่มีการรองรับจำนวนคนก็ไม่เพียงพอ เป็นเรื่องอะไรที่น่าเห็นใจจริงๆครับที่น่าเห็นใจจริงๆ ซึ่งก็มีการพูดคุยทาง AOT แล้วก็มีการขยายแล้วเรื่องของ facility ต่างๆ ก็ทำให้คนมีจิตใจที่ดีขึ้น ผมว่าความสุขเนี่ยเป็นอะไรที่ส่งต่อกันได้ เริ่มต้นจากผู้ให้บริการก่อน ถ้าผู้ให้บริการมีความสุขเวลาเขาส่งต่อการให้บริการไปกับผู้โดยสาร เขาก็ส่งต่อความสุขนั้นได้ เรื่องของการบินแล้วเราไม่พูดถึง sustainability ก็ไม่ได้ เรื่องของความยั่งยืน ภาคการบินของเราจะสนับสนุนให้ airline ที่บินไปประเทศไทยเนี่ยใช้เชื้อเพลิงที่ยั่งยืน ที่ลดการปล่อยก๊าซ CO2 ได้ถึง 80% ประเทศไทยเรามีศักยภาพครับ นอกจากเรื่องเชื้อเพลิงแล้ว การที่เราสามารถใช้เก็บพวกใบไม้ต่างๆมานะครับทำเป็นภาชนะนะครับที่ไม่ต้องใช้พลาสติก ไม่เป็นเสริมรายได้ให้เกษตรกร ไม่เป็นเรื่องของการป้องกันไฟป่า ถ้าไม่ใช้ในเครื่องบินไม่ได้ ก็ใช้ในเลาส์ก็ได้ ช่วยทั้งโลก ช่วยทั้งพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ